ให้
สวัสดีครับยินดี
จักบาทนี่พ่อ
ร้อย
ต้อนรับเข้า
ร้อย
หนึงพอดี
สู่ช่อง
หนึ่ง
ร้อยหนึ่งบ่
ป้าออนพี่สาวลุง
ร้อยหนึงพอดี
โอ้ย
พลนะครับ
ลุงเพชร
มันเศร้าอ่ะ
ลุงเสือเอามาจ่ายให้หน่อยเนี่ยร้อย
ครับสวัสดีครับ
ไปที่ไหนคะ
หนึ่งเนี่ย
ป้าออนซื้ออะไร
คุณยาย
กุ้ง
กุ้งเมากุ้ง
อ๋อเหมากุ้งตาเลย
ตา รับตังค์ครับหนึ่งร้อยบาท หินหินครับจ่ายสดสด
เมา เมาเมา
ตาชาญนะครับเอากุ้ง
อ่านี่นะครับ
ๆไม่มี
มาขายนะครับตาชาญเอากุ้ง
เมาให้คนเสื้อแดงน่ะ
เด็กไม่มีโต๊ะครับ
มาขาย
เสื้อแดงเมื่อ
ลุงเสือจ่ายแล้ว
จ่ายสดสดหนึ่ง
วาน
เรียบร้อย
ร้อยบาท
ที่ที่เดินมาสั่งกับเราเมื่อวานนี่นะ
ได้เงินไป เป็นขนมแล้ว เอ้ยค่า
ว่า
นะ
มาดูป้าออนนี่ป้าออนแกงผักหวานนะครับ
หน่อไม้อะถ้ามีก็เอาอีกนะ
นี่ค่ะตาเอากุ้งมานะ
ไก่ย่าง
เนี่ยหนูจะแกงให้ป้าแตนหนูบอกป้าแตนแล้ว
ตาชานะ อันนี้พี่ออนค่ะ
ลูกชายเป็นเมาเด้
แกงผักหวานป้าออนน้ำแห้งหมดแล้วครับ
สร้างว่า
ขันย้ายขันบ่ย้ายออกไปตัดที่เมื่อคำบันได
ก็ค่ำหมดละค่ะ
คำเออบางบางทีออกออกอาทิชวนย้ายออกไปตัด
ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันนี่ก็สิถ่ายเอกสารยังให้เขาเขาเ
ค่ะ
อืม
ขาเก็บเงินน่ะนะเงินน่ะกองทุนหมู่บ้านนะมันนี่นะ
ทุกคนค่ะเห็นไหมคะ คนนะคะ
ค่ะ
คนละสามชุดหรือครบ
สวัสดีค่ะป้าแตนป้าแตน
หนูบอกป้าแตนแล้วว่าหนูเป็นคนเหมาแต่ว่าหันป้าแตนเป็นคนจ่ายว่าสั่นป้าแตนหัวว่าสั่นมันมา
เออให้ไปได้เป็นคนจ่ายบ่เป็นหยังดอก
ป้าแตนถึง
อ้าวป้าจะไปอาบน้ำแล้ว
เออเนี่ยมาละ
ป้าแตนถึงแล้วนะ
ที่เพิ่งกลับไปเลยนะ
เอากุ้ง
ครับผม
กลับไปนะ
โอ้เรียบร้อย
เต้น
เนี่ยเขาแต่แต่ออกมาน่ะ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 
แล้วครับ
ผมจองไว้ตั้งสามวันยังไม่ได้
กุ้งเต้นมา
โอ้
กินเลยนี่ป้า
เอาไปให้ข่าว
ฮะ
ผมจองไว้ตั้งสามวันยังไม่ได้กินเลย
แล้ว
เออเมาละร้อยแล้วมาได้เงินละไปแล้ว
ไปนะครับตาชาญไปแล้วนะครับ มาขายกุ้งนะครับ
หาทางไปแล้ว
พรุ่งนี้ผมต้องได้เนี่ยป้าอย่าพรุ่งนี้ผมต้องได้แท้ๆดิ
โอ้โห
สามถุงเป็นอย่างต่ำ
กุ้ง กุ้งสดๆนะครับ
จ้า
คุณตาชาญนำมาขายนะครับ ขายปลาออนนะครับ
พี่อ๋อยังหมดจบเรื่องกุ้งเลย
ลุงเสือเป็นคนจ่ายค่ะ
ลุงเสือเป็นคนจ่าย
ค่ะป้าออนเป็นคนเหมาแต่ว่าลุงเสือเป็นคนจ่าย
เอางี้พี่อ๋อ ไม่จบใช่ไหม
อืม
ไปเอาที่สาเลยไหม
โอเคไหม
โอ้ย
เอาเอาเอา ไปเอามันก็บ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้นะใส่แล้วก็ถิ่มไว้ถิ่มไว้แต่ว่ามือเช้ามัน
เอาก็ให้แกไปลุยไงพ่อเอ้ยลุงไปงงไปแล้ว
เนาะ ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เอาเอา
อาหารมันยังสิเหลือจำไดล่ะ
เอาเดี๋ยวซื้ออาหารไปให้
บ่มีอาหารมันก็บ่บ่เข้าเด้อ
นัว เดี๋ยว
คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สนุกสนาน
ตุ่มตุ่มมันก็ขาดก็เหียนหมดแล้ว
เออ
ไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวจะไปช่วยตาชาญหากุ้งแล้วนะครับนี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะช่องแอน Channel
อ่าโอเคค่ะ
บางบางที่ก็สิเอาไว้มา
โอเคครับ
ไป
ให้
ผู้ช่วยแถงก็เยอะอ๋อผู้ช่วยแถงก็
เอาไว้
ไหนล่ะป้าลองไปไหนแล้ว
หา
เออว่าเลยบอกมาเออ
เอาเชื่อมต่อแล้ว
ป้าลองไปไหนคะ
ว่านี้สองร้อย
อ่ะ
อ้าวป้าออนเป็นคนสั่งป้าแตนเป็นคนจ่าย
อ่ะ อ่ะอ่ะเอาให้แน่ เอาให้แน่
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาให้ชัวร์
ไม่ได้กินน้ำอยู่
เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์
อ่าหลบหลบกล้องค่ะหลบกล้อง
นี่ไงยังไม่ได้ออกจากกระสอบเลยเนี่ยเอาใส่กระสอบไว้อยู่
ค่ะกลับแล้วค่ะลุงวันนี้ตอนนี้อาบน้ำกันนะคะ ตรงนี้นะ
นะคะ
จ้าเอาแค่นี้ก่อนนะจ้าทุกคน ไปหน้าบ้านเลยค่ะ
โอเคครับ มามา
อ่าโอเคครับ
ค่ะหน้าบ้านเลยค่ะ
ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ตาตามมาหน้าบ้านครับ
สวัสดีครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ไปไปทัด ไปทัดมาหน้าบ้านครับ
สวัสดีครับ
ลงไปทาง
คุณตาชาญกลับแล้วนะครับ
พ่อ
เดี๋ยวผ้าขาวม้าลุงหลุด
นี่ได้หนูยังพันได้เฮ็ดหยังอยู่ไหวหนูใส่กระสอบไว้อยู่
ไปทัด
เอาก็ใส่กระสอบกระเจ้าก็เอาเมื่อที่เหรอ
แม่นแล้ว อย่าลืมไปตัดมาเพิ่มนี่ด้วยค่ะ
เออจะกี่ได้ทำได้ละเด้อ
ได้ยินบ่ค่ะ ถ้าหนูบ่มีเงินจ่ายหนูก็สิให้ป้าแตนละจ่ายให้ค่ะค่ะ
เออ
เออเออเออ
บ่จ่ายก็บ่จ่ายก็ติดหนี้กันไว้เฮา
จ้า โอเคเนาะ
เออติดหนี้กันไว้
นั่นแหละ
อันขึ้นรถไฟพอกันก็อาจจะเหงา
จ้า